นี่เซตนี้เขาบอกว่าแค่100 เดียวนะ คือหอยตัวใหญ่มาก อ่ะ เทเลยจ้า นี่ หอยใหญ่มากนี่ สวัสดีเพื่อนๆชาว Yes I Am Channel ทุกคนนะคะ เราได้ยินมาว่ามีตลาดปลาแห่งใหม่ มาเปิดอยู่ที่บางแสน วันนี้เราก็เลยกะว่าจะไปเดินเที่ยวตลาดปลาบางแสนกัน มันจะคล้ายๆกับตลาดปลาซึกิจิที่ญี่ปุ่นเลย เดี๋ยวเรา ไปดูกันเนาะว่าบรรยากาศของตลาดปลาบางแสนมันจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็มีอะไรน่าซื้อบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย นี่เดี๋ยวให้ดูอ่ะฝั่งนี้มีกั้ง อันนี้เขาเรียกว่ากั้งกระดานเนาะแล้วก็มีปูม้าเป็นๆเลยก็มีนะเนื้อไข่แน่นๆเลย ราคาก็เหมือนอาหารทะเลสดทั่วไปเนาะนี่เราเห็นแบบว่าไข่ปลานี่ เป็นพวงเลยนะไข่ปลารีกิวขีดละ140ถ้าซื้อเป็นโลก็อันนี้1,300อันนี้ขีดละ120กิโลละ1,000เนาะไปมีแมงดงแมงดาเอ้ยมีกุ้งมังกรด้วยโลละ800เองถูกมากเลยตัวหนึ่งก็อาจจะโลกว่า กุ้งสดนี่เลยอันนี้
อันนี้หัวไข่เลยหัวแดงๆแบบนั้นเลยค่ะ
นี่เป็นๆเลยนะคะ
ดูตัวก่อนได้
นี่อันนี้มีบริการปิ้งย่างด้วย
มีปิ้งย่างค่ะ มีปิ้งย่าง
มีปิ้งย่างให้ด้วยฝั่งนี้นี่มีหอยแครงนี่โลละ170 บาทเองตัวใหญ่มากลองดู ขนมครกไส้ทะลัก สีสันน่าทานมากเลยนี่มีหลายไส้ด้วยเผือกฟักทองข้าวโพดมันม่วง อันนี้เป็นยำแซลมอนยำกุ้งมีน้ำจิ้มซีฟู้ดขายด้วย มันคืออูนิไทยนะคะ ชุดละ120ชุดหนึ่งก็คือมีอะไรให้บ้างคะ
มีหนึ่งตัวพร้อมสาหร่ายโชยุวาซาบิครับพี่แล้วก็สาหร่าย
อ๋อ ก็จะได้หอยเม่นหนึ่งตัวเนาะเป็นเขาก็จะทำมาให้เลยแหละแล้วก็มีสาหร่ายมีซอส
โอ้ยยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันสดๆนี่เราเห็นตามันหรือเปล่ามันดิ้นดึบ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  หอยจอเขาลูกใหญ่มาก กล่องนี่กล่อง
100 บาท
100 บาทก็คือมีสี่ลูกสี่ลูกนี่คือจุกมากเลยนะลูกหนึ่งคือจุกมาก
สี่ลูก
เคยกินกันหรือเปล่าเขาแบบปิ้งใหม่ๆเลยนะปิ้งใหม่ๆสดๆเลย7 ไม้ 100เลย เอ้ย หอยนางรมสดๆเลยอันนี้
ลองแหย่ดูได้นะครับ
ค่ะ
ลอง
แหย่ดูได้
เอ้ยเขาให้
แย่ค่ะ
เลย
แหย่ได้ด้วยอ่ะ
ตัวที่อาปาก
ปากแหย่ได้เลยค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
นี่เหรอ
ครับผม
อุ้ย
นี่ไงมันหนีบแล้ว
นี่ อันนี้รับประกันว่า
มัน
สดไหมครับ
สดแท้แน่นอน
สดมันสดเลย
จะลองเอานิ้วมาแหย่เล่นดูก็ได้นะคะ <laughs> อันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้ตัวละ10 บาทครับ
ตัวละอุ้ยตัวละ10 บาทเองอะ
ลองไหมครับลองได้นะ
ลองไหม
อันนี้ชิมฟรีนะครับอันนี้ชิมฟรี
เดี๋ยวเขามีให้ชิมฟรีด้วยอ่ะร้านนี้ร้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวแนะนำมาคนมาชิมฟรีกันหมดเลย
ร้านพี่บิ๊กหอยใหญ่ค่ะ
ละ
พี่บิ๊กหอยใหญ่ครับ
พี่บิ๊กหอยใหญ่มีให้ดูไหมคะพี่บิ๊กหอยใหญ่ขนาดไหนคะพี่บิ๊ก
ร้านพี่บิ๊กหอยใหญ่ค่ะ
<laughs> ร้านพี่บิ๊กหอยใหญ่
นี่หมดนะครับ
โอ๊ย ปกติอย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่คะ
ละ100ครับ
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้ยังถือว่ายังเล็กนะครับมีใหญ่กว่านี้
อ๋อ
มันมีใหญ่
เขามีให้ชิมฟรีด้วยดูอ่ะ นี่ หอยช็อตจ้าพี่บิ๊กหอยใหญ่นะจ๊ะอันนี้คือเขามีให้ชิมฟรี มันต้องยกกระดกเลยหรือเปล่า
ใช่ครับผม
อ่ะกินแล้วนะ ไม่ต้องใช้ซอสมัน น้ำจิ้มเขาเด็ดอ่ะ อร่อยมากแล้วถ้าเป็นกล่องอย่างเงี้ยคะ
80 บาทพร้อมน้ำจิ้ม
80 บาทคือได้ทั้งกล่องเหรอ
ครับผมกล่อง
อืม
ถูกมากอ่ะ80 บาทได้ทั้งกล่องเลยอ่ะพอน้ำจิ้มด้วยนะแนะนำร้านพี่บิ๊กหอยใหญ่นะคะ แมงกะพรุนกับหอยหวานนี่เลย กองใหญ่มากอย่างนี้ขายอันนี้100ใช่ไหมคะอันนี้ประมาณกี่ขีดคะ
ทานได้เลยค่ะ
2.5 ขีด100 บาทก็คือทานได้เลยมีน้ำยำแถมให้ก็คือเป็นชุดราคาตามนี้เลย นี่ ไม่ต้องกลัวไม่สดนะนี่คือเป็นเลยจ้ะ
ยังวิ่งอยู่เลย
เนี่ยใช่ เร็ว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  เขาทำปลาหมึกช็อตนี่ก็คือเขายกบ่อปลาหมึกมาเลยนะนี่
อ๋อ
ขายยังไงคะ ตัวละ120ก็คืออันนี้คือจะใส่เป็นช็อตให้เลยนะวิมีหอยนางรมตัวใหญ่มากเลยอะ
อ่ะพูดเลย
มาเมื่อกี้เราแอบเห็นนี่หอยนางรมตัวใหญ่มากเลยเราก็เลยถามเขาตัวละเท่าไหร่ตัวแค่100 เดียวเดี๋ยวเราให้ดูดิตัวใหญ่มากคือใหญ่เท่ามืออะนี่คือตัวใหญ่จริงๆเนี่ยให้ดูเลย100 เดียว เขาบอกว่าหอยเนี่ยมาจากสุราษฎร์เลยนะเดี๋ยวเราจะให้เขาแกะดูสักตัวหนึ่งว่าข้างในเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนเนาะนี่เซตนี้เขาบอกว่าแค่100 เดียวนะคือหอยตัวใหญ่มาก อ่ะ นี่เลยจ้า นี่ หอยใหญ่มากนี่ เนื้อฉ่ำหวานมากอ่ะ100 เดียวแนะนำร้านเป็นซีฟู้ด <laughs> ร้านเป็นซีฟู้ด มาแล้วหลังจากที่เราเดินเล่นในตลาดปลาบางแสนนะเราก็มานั่งพักสั่งอูนิมานี่ ชุดละ120ก็คือเนี่ยได้หอยเม่น1ตัว นี่นะจ๊ะ120 บาทมาพร้อม นี่มาพร้อมเขาเรียกว่าอะไรโชยุ
โชยุ
แล้วก็วาซาบินะจ๊ะมาจัดเซตให้เลย
วาซาบิ มาเป็นเซต
จริงๆที่เราอยากกินน่ะก็คือนี่สาหร่าย แต่ว่า <laughs> จริงๆเราอยากกินสาหร่าย
สาหร่ายคือสาหร่าย
เราก็เลยสั่งอูนิมานี่ ซองละ2 บาทนะจ๊ะปกติมันต้องเป็นสาหร่ายญี่ปุ่นว่าอันนี้เขาก็จะแบบว่า adapt นิดนึงใช้สาหร่ายซองละ2 บาทเขากินยังไงยังไม่เคยกินแบบนี้เลยวาซาบิบีบลงไปนะ สีสดมากวาซาบิ เฮ้ยจริงๆอยากลองกินเลยเนี่ยวาซาบิสดอ่ะเคยกินกันไหมอ่ะหอยเม่นจ้า เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นเปลือกข้างในมันอ่ะคล้ายๆนี่เลยอ่ะ งูเลยอ่ะดูดิ นี่
เออ
เดี๋ยวขอดมก่อน ไม่มีกลิ่นนะ จิ้มจิ้ม อ่ะ ไม่เลย เพราะว่า วาซาบิกบหมดเลย <laughs> เอาใหม่
เออมันต้องกินสดๆชิมดูก่อน
วาซาบิขึ้นจมูกเลยจ้ะ
อืม เป็นไงอ่ะ
ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะมีแบบ กลิ่นคาวนะไม่มีกลิ่นอะไรเลยอะ เหมือนกิน นึกถึงไข่ปลาทูอะ
ไข่ปลาทู
อารมณ์ <laughs> ในไข่ปลาทูต้มอะอย่างนั้นอะมีอาจจะมีแบบ น้ำทะเลหลงเหลือมานิดนึงมีกลิ่นแบบเค็มๆนิดๆน้ำทะเลนิดนึงแต่ไม่คาว
ชิมหน่อยดิ
กินได้อร่อย แน่อยากชิมใช่ไหมนี่
อืม
ให้ลองกินดูอ่ะ เหมือนอะไร พอนึกออกไหมเปรียบเทียบให้เห็นภาพ จริงๆความรู้สึกเหมือนกินไข่ปลาประมาณนั้นอะใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ
ไม่กิน
ก็ให้กินพอรู้เนาะ
เหมือนปลาทูเลยเนาะ
เออใช่ อารมณ์แบบมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็กินได้แปลกดีไม่เคยลองกินก็คือแบบ ก็ต้องลองครั้งหนึ่งในชีวิต เฮ้ยเดี๋ยวอีเขาให้สาหร่ายมา
เออมันต้องกินกับสาหร่าย
ยังไม่กินเลยสาหร่ายเนี้ยคือเราอยากกินตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ลืมได้ไง เอ้ยก็คือเอาไข่ลงไปในนี้เนาะจริงๆที่ร้านเขามีไอ้นี่ขายด้วยนะข้าวญี่ปุ่นนะก็คือถ้วยละ20 บาท จะซื้อมากินคู่กันก็ได้นะ ก็ใส่ในสาหร่ายกินอูนิ
เซตนี้120ใช่ป่ะ
ใช่ ถ้าเพิ่มข้าวก็อีก20 บาท แต่ว่าเราแค่อยากชิมเฉยๆไง
สำหรับ
ประมาณนี้
ใครที่อยากลองชิมเนาะก็ลองดู
สาหร่ายขึ้นจมูกขึ้นหัว คือแบบ
สาหร่ายหรือวาซาบิ
มันขึ้นหัวจริงๆ คือว่าจะบินขึ้นหัวแบบ จี๊ดเลยต้องเอายางรัดหัวมารัดก่อนนะ จะได้หายปวดหัว คืออารมณ์ประมาณว่าสาหร่ายอ่ะมันมีรสชาติหวาน ถ้าเกิดว่ากินคู่กันกับอูนิเนี่ย คือมันจะกลบตัวอูนิไปเลย อาจจะไม่รสชาติของอูนินะ แนะนำว่าถ้าจะกินก็คือกินตัวอูนิอย่างเดียวไม่ต้องใส่สาหร่ายดีกว่า จะได้กินรสชาติเพียวๆของมันเนาะวันนี้มาเดินตลาดปลาบางแสนเพลินๆแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยมากอากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงแต่ว่าลมโกกเย็นสบายนะ แล้วก็มีร้านเยอะแยะ ก็ยังมีร้านที่พร้อมที่จะเปิดใหม่ก็มีอีกเยอะนะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเนาะก็แวะมาได้ตลาดบางแสนนะ จะอยู่เส้นถนนข้าวหลาม อยู่ตรงข้ามกับปั๊มบางจาก เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอมจะแปะพิกัดไว้ที่ใต้คลิปเนาะจบคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Yes I Am Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอมจะไปที่ไหนเนี่ย ฝากติดตามด้วยนะ วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันต่อเนาะบ๊ายบาย